โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาสอนวิธีการ deploy บน Docker นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มาพูดว่า Docker คืออะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมคาดหวังว่าคนที่ฟังเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า Docker คืออะไร และอยากจะรู้ว่าเออถ้าเกิดเราต้องการ deploy Docker เนี่ยบน Docker นะจะ deploy ยังไงนะครับ จริงๆในคลิปต้นๆเนี่ยผมมีพูดเรื่อง Docker คร่าวๆอยู่แล้วนะครับ ก็ในเบื้องต้นก่อนนะครับเช็คก่อนว่าเครื่องเราเนี่ย run Docker ขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ก็อันนี้คือจะเป็น Docker Desktop นะครับ เอาละคราวนี้ Database เราก็ต้องทำการ run นะครับขึ้นมาด้วย แล้วก็เปิดพอร์ตให้โลกภายนอกมองเห็นด้วยถ้าคนไหนมีความชำนาญเรื่อง Docker มากกว่านี้ก็จะทำเป็นลักษณะ Docker Compose แล้วก็ตัว Docker ที่เป็นลักษณะ Database กับเจ้าตัว Backend เนี่ยก็อาจจะอยู่ใน Compose เดียวกันก็ได้นะครับ แต่ในเคสนี้ผมไม่ขอเจาะลึกตรงนั้นนะกันนะ ตรงนั้นจะเป็นลักษณะคือมาเรียนที่ออฟฟิศนะครับ จะเน้นจะเน้นมากกว่า เอาละในกรณีนะครับก็ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะทำการนะครับ run นะครับ Docker ด้วยคำสั่งที่ชื่อว่า docker ps นะครับเป็น command line อันนี้ก็จะเป็นการเช็คผ่าน command line ก็ได้นะครับ มันจะทำการโชว์ container นะครับที่กำลังรันอยู่ขึ้นมา ซึ่งในเคสนี้ก็จะมีแค่ database ตัวเดียวนะครับ ที่กำลังรันขึ้นมาอยู่ แต่ถ้าเกิดบางคนต้องการจะโชว์ container ทุกตัวนะครับ ทั้งที่เขาเรียกว่ากำลังรันอยู่หรือถูก stop ไป ก็สามารถใช้คำว่า docker ps a มันจะทำการโชว์ทั้งหมดนะครับ ตัวไหนที่ถูก stop ไปจะเป็นคำว่า exit นะครับ เอาละคราวนี้ในเบื้องต้นนะครับในการ deploy นะฮะเราจะต้องทำการเขาเรียกว่าสร้างตัวไฟล์ image ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมีนะโค้ดตัวต้นฉบับอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นต้นฉบับแบบเวอร์ชันที่เขาเรียกว่าสอนที่ออฟฟิศเนื้อหามันจะมันจะพ่วงกับพวก React หรือ Angular นะมันจะเยอะกว่าเยอะนะครับ ซึ่งในเคสเนี่ยผมจะขออนุญาต copy เจ้าตัวไฟล์ชื่อว่า docker file มาก่อนนะครับ แล้วก็ <coughs> ทิ้งไว้ที่ตรงบริเวณนี้นะครับเราก็สามารถ copy มาได้นะครับ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมุ่งเน้นเกี่ยวเรื่องของการอธิบายคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาอธิบายเจาะลึก ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงนะครับ ก็ผมทำการ copy docker file มานะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะทำการสร้างไฟล์ image นะครับ หรือไฟล์ installer นะครับเราจะต้อง build ตัว docker image นะของในตัวโปรเจกต์เนี่ยด้วยคำสั่งที่ชื่อว่า docker นะครับ build แล้วก็ขีด t ก็คือขีด t คือ tag หรือการตั้งชื่อนะครับมันทำการตั้งชื่อมันว่านะครับตัว dot net แปด นะครับ underscore hero แล้วกันนะครับ ถัดมามันให้เราใส่ตัว tag ด้วย สมมติผมใส่ tag เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ประมาณนี้แล้วกัน เอาล่ะที่ผมที่ผม enter นะครับจะทำการสร้าง image ตัวนี้ขึ้นมา โอเคป่ะนะครับ ก็หรือจะไม่ใส่ tag ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ tag มันก็จะเป็น latest เสมอ ลองไม่ใส่ tag ได้กันง่ายๆ ตรงนี้จะเป็น จี ยู ไอ นะครับ ให้เราดูว่ามันมี image ชื่อนี้ไหม เพียงคำว่า dot net อ่าก็จะไม่เห็นว่าไม่มี dot net แปด hero นะครับ ผมจะ enter ครับ ปึ้งคำสั่งนี้จะทำการสร้างนะครับ แต่ดูเหมือนจะสร้างไม่ได้นะครับน่าจะพิมพ์ผิดบางอย่าง ผมจะดูก่อนนะครับในเคสนี้ผมพิมพ์ถูกโฟลเดอร์ไหม น่าจะถูกนะครับ dotnet build ขีด t นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของ image เอาที่ผมต้องมี dot อีกทีนึงครับ dot ตัวนี้คือระบุว่าเราจะให้มัน build โดย based on context context คือโฟลเดอร์ครับง่ายๆโฟลเดอร์ไหนแล้วมี dot อีกทีนะครับเพื่อบอกว่าโฟลเดอร์ปัจจุบันนะครับ enter ครับ กระบวนการนี้จะเริ่มทำการเขาเรียกว่า build นะครับ ก็ในเบื้องต้นก่อนนะครับมันอาจจะมี error นู่นนี่บ้างนะครับ มันจะไม่ตายตัวว่ามันจะต้องได้เสมอไป มันขึ้นอยู่กับ environment ของเครื่องเรา ในกรณีนี้มาดูกันว่ามัน error อะไร ก็จะเห็นว่ามันเกิด error ตรงนี้ขึ้นมานะครับ error ในคำสั่งชื่อว่า copy เนื่องจากมันพยายามจะ copy นะครับไฟล์ไฟล์หนึ่ง ในตัวไฟล์ชื่อว่า docker file เนี่ยมันก็จะบรรจุคำสั่งหรือเขาเรียก instructions นะครับที่ใช้ในการสร้างตัว image นะครับหรือแทนไฟล์ติดตั้งนั่นเอง เหมือนแทนไฟล์ setup dot exe มานั่นแหละนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่คำสั่งนึงคือคำสั่งชื่อว่า copy นะครับก็คืออารมณ์เหมือนกับให้ copy แล้วนี่คือชื่อไฟล์ต้นทางนะครับ ไปไว้ในตัวโฟลเดอร์นะครับเขาเรียกว่าเป็น working directory ที่เรากำหนดเอาไว้ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ src ประเด็นคือไฟล์เนี่ยคือไฟล์ของเครื่อง host เราคือเครื่องแม่นะครับคือไฟล์ฝั่งเนี่ยมันคาดหวังว่าจะต้องเจอไฟล์ชื่อนี้ แต่พอดีโปรเจกต์ผมเนี่ยไม่ได้ตั้งชื่อว่า backend นะครับ โปรเจกต์ผมชื่อว่า dotnet แปด ดังนั้นจริงๆมันต้องเป็นชื่อไฟล์ชื่อนี้ แทนที่เป็น backend ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือควรจะ copy ชื่อไฟล์นี้นะครับ แล้วก็มาแทนตัว backend แทนนั่นเอง ผมก็ทำการกด command F นะครับ แล้วก็ replace ว่าทุกจุดที่เป็นของ backend ให้เปลี่ยนเป็นชื่อนี้ซะ replace ครับ ปุ๊บ อ่า ตอนนี้ก็จะแก้จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ เอาล่ะ คราวนี้ก็ลอง build ดูใหม่นะครับ ปุ๊บ ก็ดูซิว่า build ผ่านไหมนะครับ ก็ระหว่างที่เรามัน build นะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมอธิบายว่ามันจะทำการไป pull image นะครับ ที่เป็นของ .NET มา ประเด็นคือณตอนที่ผมสอนคุณอยู่เนี่ยเป็น .NET แปด นะครับ โอเคป่ะในอนาคตอาจจะมี .NET เก้า .NET สิบ มา ถ้าเกิดคุณต้องการจะเขาเรียกว่าอัปเกรด คุณก็เพียงแค่มาเปลี่ยนหมายเลขเวอร์ชันตรงนี้ให้มันสอดคล้องนะครับ ซึ่งเราจะรู้ยังไงว่ามันมีเวอร์ชันอะไรอะไรให้เราใช้งานได้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถก๊อปลิงก์นี้นะครับก๊อปตรงนี้แล้วก็ลองไป search ดูนะครับ ในเบราว์เซอร์ สามารถก็จะวิ่งไปที่อาจจะต้องพิมพ์ว่า Docker นะครับ Docker Hub ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้รวบรวมตัว Image นะครับ กด search เข้าไปครับบางทีมันจะดูยากนะครับ อาจจะต้องใช้ Google เข้าช่วย Docker Hub แล้วก็ and นะ โอเค เจอละ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวเวอร์ชันทั้งหมดนะครับ Image ทั้งหมดที่พอจะมี ซึ่งปัจจุบันเนี่ย tag เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น tag แปดอยู่นะครับ ในอนาคตก็จะมี tag ใหม่ๆ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถดู tag ทั้งหมดได้นะครับ มันจะมีโชว์ tag ทั้งหมดอยู่ เผื่อเราต้องการจะได้ tag ที่มันเก่ากว่านี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกหน้าตามันเปลี่ยนไปนะ เมื่อก่อนมันจะมีอันนี้ overview นะครับ ผมว่าต้อง scroll ลงมานิดนึงป่ะ ไม่แน่ใจ จริงๆมันจะมีที่เป็น section หรือ tab ที่ชื่อว่า tag นะครับ แต่ว่าเอ้ยมันหายไปไหนวะนะครับ เอ่อผมขออนุญาตที่จะลอง search นี้ดูแล้วกันนะครับ จุดซิมันจะขึ้นไหม .net นะครับ <laughs> ไม่ขึ้นนะครับ อ่าไม่เป็นไร ลิงก์เนี่ยแหละครับ อันนี้ถูกละ แต่เพียงแค่ว่าจริงๆผมคาดหวังว่ามันจะต้องมี section ชื่อว่า tag นะครับ ให้เราลองดาวน์โหลดเวอร์ชันอื่นได้ ผมขอดูดูซิอ่ารู้สึกก็ full tag list นะครับ อยู่อย่างนี้อ่าลองกดเข้าไปอย่างนี้ดูนะครับ จะเป็นของ Microsoft ตรงๆมั้งนะครับ อ่า เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น tag นะครับ ว่าเออเราต้องการจะเวอร์ชันต่ำกว่านี้ไหมนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการไปเลือกได้นะ เช่นต่ำกว่า แปดจุดศูนย์ ก็น่าจะเป็น เจ็ด นะครับ อันนี้ก็อาจจะลอง scroll ดู พวกนี้มันจะเป็น branch พิเศษนะ ผมไม่แนะนำให้ใช้เป็นพวกนี้แทนนะครับ ก็ลอง search ว่า เจ็ดจุดศูนย์ มีไหมนะครับ เหมือนจะไม่มีนะ ก็จริงๆมีแหละ ลองพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ลอง search ดูซิเจอไหมบางทีมันไม่มีนะ support tag นั้นก็ต้องเป็น หกจุดศูนย์ แล้วกันนะ อ่าก็จะฟิลเตอร์ให้เรา อันนี้ก็กดมานะครับ เวลาจะ pull ก็ตรงนี้ อันนี้คือลิงก์ของมันนะครับ เอาล่ะ เหมือนจะ build เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการเซตตัวแปรนะครับ ว่าเราจะเลือกที่จะรันที่พอร์ต แปดศูนย์แปดหนึ่ง นั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะขอไปอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ผมจะไปแก้ไฟล์โปรแกรมก่อน โดยการให้มันเขาเรียกว่า run Swagger ด้วย เราจะทำการทดสอบมันได้จริงไหมนะครับ ในการใส่ตรงนี้ให้เป็น true ซะ โอเคไหมครับ เพื่อจะให้เข้า Swagger หรือ enable Swagger เสมอ คำสั่งเดิมเนี่ยแหละครับ build ใหม่นะครับ แต่ครั้งนี้จะเร็วขึ้น เพราะว่าครั้งแรกมันจะมีการ pull image มันจะนานหน่อย เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้ image นะครับ หรือไฟล์ติดตั้งโผล่ขึ้นมา ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าตรง images เนี่ย จะไม่มีตัว .NET แปด Hero ตอนนี้จะเห็นว่ามันมีละ เห็นไหมอันนี้จะรันยังไงล่ะโดยปกติก็จะทำเป็น Docker Compose กัน แต่นี่ผมจะง่ายๆให้คุณดูก่อน เวลาจะรันแล้วก็พิมพ์ว่าพิมพ์ว่า Docker นะครับ run นะครับ คราวนี้เราสามารถทำการระบุชื่อนะครับแล้วก็ระบุ option ต่างๆได้ ผมจะระบุแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน ขีดๆนะครับ rm นะเพื่อจะบอกว่าให้ลบคอนเทนเนอร์นี้ทิ้ง เมื่อทำการ stop ทันทีเลยนะครับขีด name เพื่อทำการระบุชื่อคอนเทนเนอร์ผมจะทำการระบุชื่อมันนะครับ ชื่อว่า .net แปด แล้วกันนะครับ แล้วก็ hero ถัดมาก็คือตามด้วยชื่อ image ครับ ในเคสนี้ image เราตั้งชื่อว่าอะไรกีนี้ก็คือ .net แปด hero คือชื่อนี้แหละนะครับผมก็ทำการ .net แปด score hero อันนี้คือชื่อ image นะครับ ผมขออนุญาตชื่อตรงนี้ให้เป็น dem workshop แล้วกัน มันจะได้ไม่ชนกัน เอาละ enter นะครับ ชึบอ่ะอันนี้ก็จะรันขึ้นมาแล้วทุกคนนะคราวนี้เราก็คงคิดว่า เออ เฮ้ย มันรันขึ้นมาพอร์ตแปดศูนย์แปดหนึ่ง เราก็น่าจะเรียกได้ แล้วก็ควรจะเรียกเห็น Swagger ด้วยนะเรามาที่คอนเทนเนอร์นะครับเราจะเห็นว่ามีตัวนี้ขึ้นมาละนะครับ แล้วเราก็จะทำการลองเรียกมันดูนะครับ localhost แล้วก็ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แต่จะเรียกไม่ได้นะครับ จะเรียกไม่ได้นะ ต่อให้มันรันพอร์ต แปดศูนย์แปดหนึ่ง จริงๆนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันเขียนสาเหตุที่มันเล่นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่า Docker เนี่ยมันทำการซ่อน network ภายในของมันนะครับ การที่คุณจะเรียกมันได้นะครับเราเราควร stop ก่อนนะครับ ก็คือการกด Ctrl C นะครับ คุณต้องทำการ map port ที่อยู่ภายในคอนเทนเนอร์กับพอร์ตภายนอกก่อน วิธีการก็คือตรงนี้ครับก่อน image นะครับ image ชื่อชื่อตรงนี้จะเป็นชื่อ image เสมอนะครับ ตัวท้ายนะครับก็ผมจะทำการพิมพ์ว่าขีดขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าขีด p เฉยก็มั้งขีด p มันจะย่อมาจาก port นะครับ แล้วก็ทำการระบุพอร์ตบนฝั่งของเครื่องเราไป ผมจะลองระบุว่าให้มันรันอยู่ที่พอร์ต แปดหนึ่ง แล้วกัน ในขณะที่พอร์ตภายในนะครับ จะต้องตรงกับที่เรา config ผ่านตัวแปรตรงบริเวณตรงตรงนี้นะฮะ ไอ้ทอติตรงนี้นะฮะ ถัดมา ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นพอร์ต แปดศูนย์แปดหนึ่ง เราจะเป็นพอร์ตเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นการ map port นะครับ แต่ในเคสนี้ผมเลือกที่จะเป็นเขาเรียกว่าคนละพอร์ตให้คุณดูนะครับ พอเรารันมาปุ๊บ คราวนี้เราจะเรียกได้แหละ แต่เราจะไม่เรียกเป็นพอร์ตนะครับ แปดศูนย์แปดหนึ่ง จะไม่ได้นะครับ เราต้องแก้อย่างนี้เป็นพอร์ต แปดหนึ่ง เพราะเรา map ไว้เป็นพอร์ต แปดหนึ่ง นะครับ ก็จะต้องเรียกงี้อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตเช็คนิดนะครับ ว่าทำไมไม่ขึ้น จริงๆมันต้องขึ้นเลยนะครับ ขออนุญาตเช็คอีกหนึ่งนะ ตอนจังหวะที่ผมรันขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น แปดศูนย์แปดหนึ่ง แล้วก็ผมทำการ mod นะ map กับพอร์ต แปดหนึ่งนะนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน Swagger ผมก็ทำการเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตลองขอเช็คก่อนนะครับ ตรงนี้รู้สึกยังเป็น เอช ที ที พี เอส อยู่นะครับ ต้องเป็นไม่ต้อง S นะครับ Enter ใหม่ อ่ะ มาละ ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะลองเขาเรียกว่า register ดูนะครับ ต้องต้องล็อกอินได้เลยนะ เพราะฐานข้อมูลยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ก็ในเคสนี้รู้สึกว่าผมจะมีตัวที่เป็น username ตัวเดิมอยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ password นะครับ ก็ทดสอบดู อันนี้เราก็มาดูซิว่าเราจะได้เจ้าตัวเขาเรียกว่า เอช ที ที พี เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าตัวตัวตัวโทเค็นหรือเปล่า คุณจะว่าไม่ได้นะครับทำไมถึงไม่ได้ล่ะนะครับก็เพราะว่าหลักการของ Docker เนี่ย เวลามันรันขึ้นมานะครับมันจะเชื่อมต่อ database ไม่ได้นะครับ มันจะมองว่ามันจะเห็นเพียงแค่ network ของมันเองนะครับ ขณะที่ผมรันเนี่ย มันจะไม่เห็น network โลกภายนอก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่รู้หรอกว่าไอ้คอนเทนเนอร์ตัวเนี้ยนะครับ มันรันอยู่ที่พอร์ตไหนอะไรยังไง เราต้องทำการลิงก์นะครับ ให้มันเขาเรียกว่าเห็น network ร่วมกัน โอเคป่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีประเด็นแบบนี้อยู่นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราไปที่ตรง App Setting นะในจุดที่เราจะทำการระบุตัว Database เราจะเห็นว่าเราระบุเป็น localhost ซึ่งคำว่า localhost เนี่ยก็หมายความว่าเป็น ไอ พี ของตัว คอนเทนเนอร์ของเราเอง ซึ่งก็ผมต้องแจ้งให้ทราบว่าตัว Database ของเราเนี่ยมันไม่ได้รันอยู่ภายใต้เจ้าตัว workshop ตัวนี้ มันรันอีกคอนเทนเนอร์หนึ่งเห็นไหมดังนั้นพอคุณใส่ localhost มันก็พยายามจะหาถามตัวมันเอง ซึ่งมันก็จะไม่เจอ วิธีแก้แก้คือต้องทำการระบุเป็น ไอ พี จริงนะครับ เอาล่ะ จริงๆมันทำได้หลายท่า แต่ในคลิปนี้มันยาวแล้ว ผมจะทำท่ามันสั้น แล้วก็ใช้เวลาเร็วที่สุดก่อน ในการระบุเป็น ไอ พี จริงก่อนนะครับ ก็ผมเป็นเครื่อง Mac นะครับ ก็ ไอ พี จริงเนี่ย ก็ผมสามารถจะสามารถที่จะจริงๆเข้ามาไลน์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะทำแบบนี้ก่อนแล้วกัน คุณจะได้ไม่งง ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการมาที่ตรงส่วนตรงน่าจะตรงแถวๆนี้มั้งฮะแล้วก็เช็ค ไอ พี จริงของผม ตอนนี้ ไอ พี จริงผมคือ ไอ พี นี้นะครับ โอเค อันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนจากคำว่า localhost นะครับ ให้ให้เป็น ไอ พี จริงแทนนะครับ เราก็จะดูว่า เออ เฮ้ย ถ้าเป็น ไอ พี จริงแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะสำเร็จไหม แน่นอนครับ ผมต้องทำการ บิวใหม่นะครับ ต้องบิวใหม่ด้วย ก็พึบ นะครับ พอเรามีการแก้ไขตรงนี้ เอาละคราวนี้ผมจะทำการ run ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พึบ โอเค คราวนี้ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะได้ไหม Swagger เรา ก็ Swagger เราคงได้เหมือนเดิมแหละ ผมขี้เกียจมานั่งกรอกนี้ใหม่ ผมจะ เอส คิว เลยนะครับ ปึ้ง นะครับ ก็เห็นว่ารอบนี้ผมได้นะครับ โทเค็นได้แล้ว นะ เพราะว่าผมระบุเป็น ไอ พี จริงไงนะครับ มันต้องอ้าง ไอ พี จริงของ host นะครับ ตรงนี้ผมไม่เจาะลึกมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้ Docker นะครับ ถ้าคนไหนเป็น Docker เราก็จะรู้ปัญหาว่ามันไม่ได้เพราะอะไร ทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ ผมก็จะลองทำการลองดึงข้อมูลสินค้าดูนะครับ ก็จะมาดึงได้ปกติเลย นะครับ เอาละในคลิปนี้ยาวละ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ